โอ เค ปิดไป ออกจนภัยต่อ ไม้มีเหลือๆวันนี้หาถ้ำเข้าแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวกระตุกอะไรโอ้เดี๋ยวเฟรมตกเฟรมตก โอเค เหี้ยขุดทีแทบดินถล่ม เอ้ย ตรงไหนดีวะ ข้างหน้ามีภูเขาใหญ่งั้นเดินเลาะไปแล้วกัน
เขาเลือกที่จะเลาะไปทางภูเขาใหญ่
โอเคโดนได้ มีเนื้อแกะอยู่เจ็ด รับประทานไป ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ในเสียงนรกได้ยินเสียงนรก ตรงนี้มีอะไร โห อุบ้า โหป่าใหญ่ขนาดนี้เชียว ข้างหน้า ลงไปไม่สวยแน่เลย ลงไปศพไม่สวยแน่นอน ค่อยๆลงค่อยๆลง โอ้โห ที่หาทางออกไว้ได้เลยวะ โอ้โหเรียบร้อยกูเจ็บไปหนึ่ง เต่า หนึ่งจังหวะสองเต่า สองสี่ห้าหกเรียบร้อย เต่าได้อะไรเต่าดรอปอะไร เต่าลาวาเต่าลาวา หนึ่งจังหวะสองจังหวะสามจังหวะ สี่จังหวะ น้องเต่า
เขาได้เดินทางมาถึงสุดป่าแล้ว
ไปไปไปมันไปเกาะก่อน เฮ้ยนั่นน่ามีบ้านนั่นน่ามีบ้านงั้นไปบ้านเรือน จะได้ไม่ต้องสร้างบ้านฟรี นี่คือนั้นอยู่หมู่บ้านอยู่แล้ว
เขาเลือกที่จะย้ายที่และไปพักที่หมู่บ้านแทน
โอ้วิวสวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปถ่ายรูปกัน โอเค screenshot เรียบร้อย เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน อยู่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ โอ้สวยมาก โอ้ยมีนอนด้วย โอเคงั้นคืนนี้ต้องปกป้องหมู่บ้าน หมู่บ้านนอนทุกคน อ๋อมีโกเลมยักษ์อยู่ สวย พักบ้านไหนดีพักบ้านใครดีพักบ้านใครดี นี่บ้านหลังนี้สวยมาก มาถึงเวลาต้องต่อสู้
เขาได้ปล้นของในหมู่บ้าน
โอ้ งั้นเรา เก็บของที่มันไม่สำคัญทิ้งไป ดาบมา แอปเปิลมา obsidian ต้อง ไม่จำเป็นหรอก จำเป็นก็ได้เผื่อไปนรก มา แล้วเข้าไปหรือปิดประตูบ้านให้เขา แต่นอกจากเป็นฮีโร่แล้วยังเป็นแบบ ขโมยของ เอา เฮ้ยนี่กู ปกป้องบ้านเขาเลยว่าขโมยเนี่ย เล็ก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  เล็กเล็กเล็ก จุดจวดดีครับจุดจวดดีสัตว์ ได้เหล็กฟรีไอ้เหี้ย ปกป้องหรือโจรกันแน่กูเอ้ย ไหนสัตว์ น่ะข้างหน้ามีซอมบี้ มาดิ เชี่ย สองจังหวะสามจังหวะหล่น ไป อยู่บ้านไว้สู่อยู่บ้านไว้ โอ้โห อาหารเต็มกราฟ กูมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ <laughs> เร็วจริงๆ เฮ้ย ข้างในมีสไปเดอร์อยู่ เฮ้ยกูเลย เฮ้ยตัวอะไรอะ แมว อ๋อกูเว้ย เอาพังบ้านเขาหมดเอา กลายเป็นคนก่อกบฏซะงั้นเอา อุ้ยเชี่ย เอายังไงสัตว์หล่นเป็นไงล่ะ
ไอรอนโกเลมได้ช่วยเขาไว้
ไป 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 ร้อยเรียบร้อย หล่นหมด ลุกพี่ขอนอนนะ โอเค โอ้สวยมาก เป็นไงแล้วหล่นหมดเลย บ้านใครไม่รู้ เรียบร้อยหล่น ไปละปนหมดละ ปนละหนี ไม่ได้ไม่มีเว้ย ไปเจอกัน
เขาต้องรีบเดินทางออกจากหมู่บ้าน เนื่องจากเขาก่อวีรกรรมไว้เยอะ
โอ้ เชี่ยลืมไปจะตายเนี่ยว่ะ เย้ต้องล่องเรือแล้ววะ เราขาดอะไรไปวะสติ๊กก็มีแล้วนะ อ๋อนี่ไง โอ้โห เรามองไม่เห็นเอง ไปล่องเรือ หนูเราออกทะเล
เขาได้สร้างเรือเพื่อออกเดินทาง
ไป หาที่อยู่ใหม่ซะ เฮ้ย ไม่สนใจ เฮ้ยข้างหน้าเห็นอะไรข้างหน้าเห็นอะไร เอาละเว้ยเกาะ เย้
เขาได้พบกับเกาะประหลาด
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ นี่อะไรวะ น่าสนใจ
เขาได้พบ monster ประหลาดอยู่ที่ใต้น้ำ
เชี่ยซอมบี้ใต้น้ำ เชี่ยน่ากลัววะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ กลัวอะไรเนี่ย มึงเป็นใครสัตว์ มาได้ไงไอ้สัตว์เกย ตี มึงเป็นใครไอ้กลัวซอมบี้ใต้น้ำอ่ะโอ้ เชี่ยตีโคตรหนักไอ้เชี่ยหมัดโคตรหนัก
monster ที่อยู่ใต้น้ำนี้มี damage ที่รุนแรงมาก
มา สู้ต้องสู้ให้หมด มาดิ มันมีมากกว่าหนึ่งตัว โอ้ โอ้
มันมีจำนวนหลายตัวมาก คาดว่าจะสู้ไม่ไหว
เฮ้ย โห เรื่องนี้มีสมบัติอยู่ แต่ยังตามกูติ๊กๆเลยว่ะ ขึ้นฝั่งก่อนขึ้นฝั่งก่อน เฮ้ย เชี่ยเจอซอมบี้ใต้น้ำไอ้สัตว์
เขานั้นเลือกที่จะหนีขึ้นฝั่ง
นี่ขึ้นฝั่งแล้วกู โอ้ยเชี่ยเกือบไม่รอด นี่อะไรวะเนี่ย เอเมอรัลด์จำเป็นต้องทิ้งวะ
เขาเลือกที่จะสร้างที่พักตรงนี้
โอ้โห เวรกรรมละ โอ้โห เชี่ยบ้านแคบไปด้วยซ้ำ แต่คงต้องนอนละ เอาวางเตียงนอนไม่ได้ เชี่ย ไม่เลยทำใจ รีบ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  เอ๊ะ อ๋อ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปบ้านไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวจัด position นี่เรียบร้อย action